พี่หมีสวัสดีครับ ก่อนรับชมวิดีโอ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe ให้พี่หมีหน่อยนะครับ ว้าว เรียกคุณปู่คุณพ่อคุณแม่ นี่เป็นครั้งที่สองที่ฉันยืนส่งท้ายปีเก่าของจินคนเดียว ตั้งแต่คุณไปสวรรค์ วันนี้ฉันมีเรื่องจะบอกคุณ ฉันตกหลุมรักใครสักคน เขาคือกู้หมิงเซียนหรือไง ทำไมเขาถึงถือดาวไม้กวาดนั่น หนึ่งจะไม่เหมือนคนอื่น คนที่คิดว่าฉันเป็นสัตว์ประหลาด ถ้าไม่มีคำสาปฉันยังสามารถให้ของขวัญแก่เขา และสารภาพกับเขาได้ เช่นเดียวกับผู้ชื่นชมเหล่านั้น แต่ว่า ฉันไม่เข้าใจว่าโรงเรียนจะตกลงกับดาราไม้กวาดให้ไปโรงเรียนกับเราได้อย่างไร ใช่ ฉันได้ยินมาว่าใครก็ตามที่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้หญิงประหลาดคนนี้ จะโชคร้าย เพราะคุณไม่สามารถรับของขวัญจากเธอได้ แต่ฉันไม่เต็มใจที่จะใช้ชีวิตที่เหลือเช่นนี้ ถูกต้อง ฉันเป็นลางร้ายที่ถูกสาป แต่ฉันไม่เต็มใจที่จะใช้ชีวิตที่เหลือเช่นนี้ ดังนั้นแม่และพ่อ ความปรารถนาปีใหม่ของฉันคือ กำจัดคำสาปนี้และให้ฉันได้ของขวัญและสารภาพกับคนที่ฉันชอบ ถ้าคุณยุ่งเกินไปในสวรรค์ ส่งทูตสวรรค์เพื่อฟังความปรารถนาของฉัน เฮ้ย ดูสิว่ามันคืออะไร เอ๊ะ มีอะไร เอ๊ะ ดูเหมือนว่าจะที่นั่นบ้านของฉันเหรอ นางฟ้าที่ผ่านไปนี้ มันใหญ่เกินไป มันใหญ่เกินไป เอ๊ะ มองไม่เห็น มองไม่เห็น นี่คือรูปลักษณ์ที่สมบูรณ์แบบที่สามารถพบได้ในเทพนิยายกรีกโบราณเท่านั้น แต่ดูเหมือนเขาจะอึดอัด คงอยู่ใกล้นี้ตรวจสอบพลังเกลเราเงียบแล้ว คงต้องหาผู้นั้นก่อนที่จะมาถึงกองกำลังเทพ ห้ามสินนามว่ามาถึงแล้ว ถ้าเขามาก่อน เกลเราเงียบก็จะมีปัญหา ไม่ต้องกังวล รัฐธรรมนูญของคนนั้น นั่นน่ารังเกียจต่อความฝันของ GAIA ถ้าคุณไม่คายมันออกมา จะอยู่ได้ไม่นาน ฉันรู้ว่าฉันช่วยไม่ได้ แต่ฉันจะพาเขากลับบ้านก่อน แต่ฉันควรจะทำอย่างไรต่อไป <coughs> อ้าว คุณตื่นหรือยัง เยี่ยมมาก คุณเป็นนางฟ้าที่ยินความปรารถนาของฉันหรือไม่ คุณไม่สามารถ นี่คือจูบแรกของฉันที่ฉันต้องการเก็บไว้ให้นายหมิงเฉิง มันร้อนมาก เขาเลี้ยงอะไรฉัน อวัยวะภายในทั้งหมดอยู่ในกลองไฟ เพลง ดูเหมือนว่าจะมีการเปิดบางสิ่งที่เต็มไปด้วยฝุ่น ราวกับว่าวิญญาณที่ว่างเปล่าถูกเติมเต็ม ร่างกายทั้งหมดอบอุ่นและทุกเซลล์สงบและสงบ มันเหมือนจะกลับไปอยู่ในครรภ์ของแม่ นี่อาจเป็นตำนานจูบที่พระเจ้าประทานให้ หายตัวไป ความฝันของไกอาหายไปแล้วเป็นไปไม่ได้นี่เป็นโลกของเขาจะมีตัวครอบครองที่ใส่ครีมออฟไทอาเอาไว้ได้อย่างไร ไม่ค่อยดี ผู้พิทักษ์ปาเอโตเรียนกำลังมาขอถอนตัวและรายงานต่อพระเจ้า เธอรู้สึกไม่สบายตรงไหนหรอ เป็นไปได้ไหมว่านี่เป็นครั้งแรกที่ฉันช่วยชีวิตใครสักคน ไม่ได้ทำร้ายใคร แต่เพื่อช่วยเขา ฉันจะหาชุดให้คุณใส่ นี่คือเสื้อผ้าที่คุณปู่ทิ้งไว้ คุณสามารถใส่ได้ก่อน รีบใส่มัน อ้าว บิดเบือน คุณจะทำอะไร ไม่นะ โอ้ คนเลว ที่จริงผมฉีกผ้าปูที่นอนของเธอ และสวมใส่เป็นเสื้อผ้า ด้วยรสนิยมที่แปลกประหลาดเช่นนี้ คุณไม่ใช่อัจฉริยะเลยสักนิด เธอพูดภาษาโลกได้หรือเปล่า เมื่อกี้เธอต้มอะไรให้ฉันกิน